May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
สำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่กันที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ ลานกางเต็นท์วันนี้ที่เรากำลังจะเดินทางมาก็จะเป็นลานกางเต็นท์ที่อยู่บนเนินเขาไม่สูงมากนักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะปิดมาหลายเดือนเหมือนกันปรับปรุง แต่รอบนี้ครับเขาเปิดแล้วนะฮะ ก็คือจะเป็นไร่ภูนับดาว ที่ร้านไร่ภูนับดาวครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง แล้วก็จะสวยงามขนาดไหน ป้ายอะไรวะเนี่ย
หนึ่งห้าสามสามที่มาด้วยกัน
เปล่า
หนึ่งเก๋อมา
มาคนเดียวค่ะ
คันเดียว
อ๋อ ปกติก็คือเช็คอินตรงนี้เลยใช่ไหมครับก่อนเข้า
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
จิ๊กค่ะ
ทริปนี้เราเดินทางต่อจากทริปที่แล้วนะครับ ที่มวกเหล็กนะฮะทริปนี้ก็ยังอยู่มวกเหล็กอยู่ แต่เราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มาที่ไร่ภูนับดาวครับ ว่าย
เรียบร้อย เข้าไปข้างในได้เลย ไปค่ะ ถอยแม่หน่อยค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาหาที่กางเต็นท์เรียบร้อย หลังจากที่งงอยู่นาน ไม่ได้งงอะไรเลยงงกับสถานที่ เพราะว่าสถานที่คือเขายาวและกว้างมาก แล้วผมได้ทำเลที่กางเต็นท์แล้ว แต่มันจะร้อนมาก โล่งๆ ไม่มีต้นไม้อะไรเลย คิดอยู่ลังเลลังเลว่าจะเอายังไงดีนะ แต่มันได้วิวที่คิดว่ามันโอเคที่สุดแล้วอะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็กางทาร์ปกันเลยดีกว่าครับ คนอื่นเขากางหลบแดดกัน ผมนี่ท้าทายความร้อนมาก แต่ข้างบนนี้เย็นนะ จริงๆแล้วเนี่ย เย็นนะ เย็นกว่าข้างล่างแน่นอน แล้วก็จะร้อนกว่าข้างล่างแน่นอน อันนี้มื้อกลางวันของเราก็อาหาร อาหารเวฟ อันนี้มีร้านขายของแล้วมีของขายเยอะมากเลยนะ แต่เขามีอาหารตามสั่งด้วยปะ
เขามีวันนี้ก็จะมีประมีน้อยกว่าเสาร์อาทิตย์อะเนาะก็จะเป็นกับ
มี อืมก็ ง่ายๆใช่ปะ
กะเพราไข่เจียวประมาณแค่นั้นอะ
อืม
เมนูง่ายๆอะ อืม
อืม
กินบะหมี่หอมมากเลยอะ
อืม บะหมี่เป็ด อาหารเวฟ เท่าไหร่เนี่ย
ของ ซี พี เจ็ดสิบเก้าแบบอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสิบเก้าแปดสิบเก้าจะกินเนื้อ
อืม
ข้าวหน้าเนื้อ
เอ้ยตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวนี้หน้าที่ของจิ๊กเดี๋ยวให้จิ๊ก จัดของเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์ แล้วก็เดี๋ยวพอแดดร่มแล้วเดี๋ยวเราค่อย เอาโต๊ะเข้าไปใน tarp อีกทีนึง
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
เสร็จสิ้นทุกสิ่งอย่าง สวยมากเลยที่เนี่ย ก็สมกับราคานะ จริงๆแล้วอะพระอาทิตย์ตกสวยมากครับ แต่คิดว่าหน้าหนาวลมน่าจะ มาหนักกว่านี้นะ
ดูเนาะมีหลายชั้นหลายชั้นแบบ
อืม ข้างข้างหลังเราตรงนู้นน่ะ มันก็จะเป็นสเต็ปชั้นลงไปลงไป คนก็ อืม ผมบินโดรนอ่ะ เห็นกลางหลายเต็นท์แล้วอยู่ตรงนู้น แต่ไม่ไหว เพราะว่ามันจะต้องเข็นรถไป คือมันไกลอ่ะ เราก็เลยกาง ใกล้ที่สุดเลย แล้วก็เป็นจุดที่สูงที่สุด ถึงตอนกลางวันมันจะค่อนข้างร้อน นะฮะ แต่พอเรากาง tarp กางอะไรแล้วอ่ะ มันก็โอเคนะฮะ คนอื่นเขากางข้างล่างเนี่ย เขาก็จะไปหลบอ่าแนวต้นไม้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ มื้อดึกเรามาแล้ว นี่เราก็สั่งหมูกระทะกิน หมูกระทะที่นี่ชุดเท่าไหร่
สามร้อยเก้าเก้า
สั่ง สามร้อยเก้าเก้า เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ก็ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งใช่ไหม
สองคนก็หมด
ตอนนี้อาจจะมีไม่รู้ว่าเสียงเสียงก่อสร้างเขาจะเข้ามาหรือเปล่า ตอนนี้เขากำลังเร่งก่อสร้างคาเฟ่ ผม ดูแล้วโหสวยมากวิวสวยมาก แล้วก็ คือตรงอยู่ตรงลานคอนเสิร์ตอะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยอะ <coughs> ผมว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นแบบลานเบียร์เลยนะ เพราะว่ามีมีบูธของเบียร์
ใช่
มีซุ้มมีอะไรแบบว่าตั้งรอแล้วอะ
เหมือนเขาจะจัดคอนเสิร์ตแทบจะทุกเสาร์เลยอะ
เออ เสาอย่างอย่างเสา อ่า วันอาทิตย์ที่เรามาเนี่ยนะครับ วันเสาร์วันเนี้ยที่เรามาเนี่ย เป็นวันธรรมดานะครับ วันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยก็คือ พี่บอยพีชแมคเกอร์ อ่า มาเล่นคอนเสิร์ต
ก็คือลานเขาใหญ่กว้างขวาง
เออ
จะจัดเท่าไหร่ก็ได้ <laughs>
เดี๋ยว ใครที่อยากมาที่นี่นะครับ ตอนเนี้ย แนะนำเลย เขาเพิ่งเปิดใหม่มาไม่กี่วันเองนะ
เขาปิดเขาปิดเพื่อไปปรับปรุงทำนู่นทำนี่ทำนั่น
อืม แต่ผมไม่เคยมาก่อนหน้านี้ว่า เป็นยังไงบ้าง นะฮะ แต่รอบเนี้ย เปิดมาเนี่ย คาเฟ่ตรงเนี้ยขึ้นแล้ว รอบที่แล้วเนี่ยยังไม่มีแน่นอน นี่ค่ากางเต็นท์คนละเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
อืม คนละสามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีไฟฟ้าให้นะครับ
ไฟฟ้าให้ใช
ไฟฟ้าให้ใช้
้
นำสุนัขเข้ามาได้
นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาได
อืม นำสัตว์เลี้ยง้เข้ามาได้ มีที่นี่เขามีฟาร์มด้วยนะ เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมไปเดินถ่ายให้ดู ก็เป็นฟาร์มสัตว์
ฟาร์มสัตว์
เป็นเลี้ยงวัว ตั้งแต่ทางเข้ามาแล้วด้านล่างครับ เขาก็ อ่า เป็น ชาวบ้านก็เลี้ยง เลี้ยงวัวนมกันทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่
ที่เนี่ยเหมาะกับแบบพาครอบครัวมามากเลยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีสวนสัตว์มีกระต่ายมีมีสัตว์เยอะแยะมากเลยม้าอะไรอย่างเงี้ยแพะ มีหมดเลยมีเยอะ
ที่นี่เขาก็มีรถเข็นให้ด้วยนะ ให้ใช้คันมาเริ่มเลย ขนของรอบเดียวได้สบายๆ นี่นี่สัญญาณโทรศัพท์ก็มีนะครับ ในส่วนของร้านค้าเนี่ย คือถ้าใครขาดเหลืออะไรก็เดินไปซื้อได้ โดยทั่วไปเนี่ยก็คือปิดประมาณสองทุ่มนะครับ แต่ก็จะมีคนอยู่ที่นี่อยู่แล้ว เคาะเรียกได้นะครับ
ถูกใจ
ถูกใจปะ
ใจสุด
สุดเลยเหรอ
ๆสุดๆเลยอ่ะที่เนี้ย เอาจริงๆนะ ที่นี่คือ อร่อยอ่ะอร่อยถูกใจจิ๊กอ่ะ
ที่นี่อ่ะ ที่สที่สระบุรีเราไปเที่ยวสระบุรีเนี่ย มันมีวิวที่ไหนที่แบบไอ้นี่แล้ววะ แบบเนี้ย
สระบุรีเหรอ
อืม ไม่มีนะ ไม่มีเลยอืมไม่มีเลย
สระบุรี
ไม่มีเลย
ไม่มีส่วนมากจะติดแต่ลำธารเยอะชะอมอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ชะอมยิ่งไม่มีเลย จะมีอีกที่หนึ่งก็คือ พี แอนด์ เอ็น แต่ พี แอนด์ เอ็น น่ะ ผมบอกเลยว่า เป็นวิวคล้ายๆกันแต่สู้ที่นี่ไม่ได้
ก็ยังสู้ที่นี่ไม่ได้ ไม่สูง มันไม่สูงเท่าที่นี่
ใช่ไม่สูงเท่าที่นี่
นี่สูงกว่า
ที่นี่สวยกว่า ก็สระบุรีที่นี่ก็ เป็นมาที่หนึ่งแล้วในตอนนี้
ณตอนนี้นะ
เออนะตอนนี้นะ
เพราะว่าอาจเราอาจจะยัง
ไม่ไปที่อื่น
ยังไม่ได้ไปที่อื่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองไปกินนม ดู ที่นี่ก็คือจะเป็นฟาร์มโคนมใช่ไหมครับ เขาก็มี นมสด ของของเขาเอง จะไปลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง
เขาก็จะพาสเตอร์ไรส์มาแล้วก็กรอกขวดขายค่ะ
ถ้าเกิดว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะได้กินแบบว่าร้อนๆ แต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ยก็จะ
ง่าย
ได้กินแบบแช่แข็ง
ถ้าเย็น
แช่เย็นก็เป็นนมแช่เย็น ห้องน้ำที่นี่แบบว่าสุดยอดเลยแบบยิ่งตอนกลางคืนนี่ยิ่งสวยมาก ใหญ่โตอลังการมากครับ ข้างหน้าห้องน้ำก็จะประดับประดาไปด้วยต้นไม้
ต้นไม้ดอกไม้
เออ ที่นี่คือห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุด สำหรับลานแคมปิ้งที่ผมเคยไปมาแล้วครับ ใหญ่หรูอลังการมากครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามันจะอลังการขนาดไหน ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยพอเราเข้าไปถึงเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นอ่างล้างหน้าสำหรับด้านนอกนะครับ แล้วก็ตรงเข้าตรงเข้าไปอีกเนี่ยก็จะเป็น ในจุดของโซนของอ่าล้างจานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยปุ๊บอันดับแรกเลยสิ่งที่เราจะเจอก็คือว่า อ่างล้างหน้ากับกระจกที่บานใหญ่มากใหญ่แบบโอ้โหอลังการมากนะครับไฟประดับประดาแบบสวยงามเลยตอนคืนเนี่ยสุดยอดนะฮะ เดินตรงเข้าไปอีกปุ๊บก็จะเจออย่างของผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นโถฉี่ด้านซ้ายใช่ไหมครับ นะฮะแต่ของผู้หญิงเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันก็ไม่ได้เข้าไปนะฮะแล้วก็ ก็จะประดับประดาด้วยโคมไฟอ่ะสวยงามนะครับแล้วก็พอตรงเข้าไปนะก็จะเป็นห้องน้ำเลยซ้ายขวาประตูเรียงกันแบบว่าห้องน้ำเยอะมากครับแต่ที่เด่นๆเลยก็คือว่าเพดานห้องน้ำเนี่ยจะแอบซ่อนไฟไว้ด้วยนะฮะโอ้โหไม่ธรรมดาคือแบบตอนคืนแบบว่าห้องน้ำเป็นจุดเด่นมากถือว่าแบบเยี่ยมเลยครับที่นี่ หนาวไหม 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 หนาวไหมลูก หนาวไหม เอาฮีเตอร์ไหม เอาไหม เนี่ย เอาไหม อ่ะ เมื่อกี้เปิดฮีเตอร์ให้ตอนยอนไปทีนึงแล้ว รู้สึกว่าเหมือนเขาจะกลัวๆ น่ะพ่อปิดให้พ่อปิดให้อ่ะปิดให้ปิดให้ปิดให้ พ่อปิดให้พ่อปิดให้พ่อปิดให้
I feel like sleeping beauty,
โอเคนะ
and the world is at my feet. Bring the heat, deep sleep, big heat, cover me, re-energize me. While I fantasize, deep sleep, big heat, cover me. Turn out the light. Maybe you can lay here beside me. Maybe, just maybe, we can rest in clouds and suns. Maybe, just maybe, I wanna explore the unknown. Tell me, maybe, I say come, whatever comes. Maybe, just maybe, deep sleep, big heat, cover me, re-energize me. While I fantasize, deep sleep, big heat, cover me.
Turn out the light. Deep sleep, big heat, cover me. Re-energize me. While I fantasize, deep sleep, big heat, cover me. Turn out the light. Turn out the light.
สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้อากาศดีมากเลย สิบเก้า องศา
How come the stars come to shine
วิวข้างหน้าก็
Star
เหมือนเดิม
so far away, show us where we are.
เมื่อวานที่ถ่ายให้ดู นะครับ แต่วันนี้เดิน
What makes the sun
ถ่ายให้ดูว่าแต่ละลานเป็นยังไง
What's it dream?
ลานเนี้ยก็จะมีตรงด้านนู้นนะครับเขาจะทำเป็นคาเฟ่นะฮะ แล้วก็เป็นอ่า ลานคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ลานนี้จะใหญ่แล้วก็กว้างมากแล้วก็จะอยู่เป็นจุดที่สูงที่สุดเลยนะครับ
Sky sometimes hides behind the cloud.
เช้านี้ ก็เก็บบรรยากาศในแต่ละลานมาให้ดูครับลานที่เราอยู่ก็จะเป็นลานดาวลูกไก่
Just
แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นลานดาวเหนือนะครับ ลานดาวเหนือก็จะเป็นลานที่จะเป็นวิวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นตลอดแนวยาวไปเลย ลานเนี่ยจะอยู่หลังร้านค้าสวัสดิการของทางลานกางเต็นท์ที่นี่เลยนะฮะ ก็จะเป็นขั้นเป็นขั้นต่างระดับกันไปนะครับ ก็เลือกกางได้ตามชอบใจเลย
It really makes me wonder. Ooh, I wonder.
สุดทางจะเจอลานกางเต็นท์ดาวหางนะครับ ลานนี้ก็จะเป็นลานเล็กๆ ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วิวเดียวกับที่ผมไปกางแต่จะเตี้ยกว่านะฮะ ก็คือจะมีพวกต้นไม้ร่มเงาอะไรเนี่ยค่อนข้างเยอะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวไว้บ้างนะครับ เดินไปเล่นเดินไปถ่ายรูปไปดูวัวไปดูม้าอะไรได้นะครับ
Until winter comes. It really makes me wonder.
ช่วงตรงกลางเนี่ยก็จะมีห้องน้ำนะอันนี้จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ แยกชายหญิงทำออกมาดูดีเลยนะฮะ มีจุดนั่งชมวิวตรงห้องน้ำด้วยนะครับ ก็จะอยู่อยู่ระหว่างกลางนะครับ ระหว่างลานดาวหางกับลานดาวลูกไก่นะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของโซนลานกลางเต็นท์ไล่ระดับลงไปอีก หน้าคาเฟ่นะครับก็สามารถที่จะมากางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะมีร่มเงา มีต้นไม้บ้างนะครับแต่จุดที่ผมกางเนี่ยจะอยู่ข้างบนเลยนะครับแล้วก็ที่นี่เขายังมีในส่วนของฟาร์มโคนมนะครับถ้าเราเข้ามาจากทางเข้าเนี่ยเราก็จะเจอก่อนเลยอันดับแรกนะฮะก็จะมีวัวเต็มไปหมดเลยนะครับก็ถือว่าที่ไร่ภูนับดาวเนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ไกลกรุงเทพนะครับอยู่ในอำเภอมวกเหล็กเท่านั้นเองนะฮะเป็นลานที่สวยมากครับนะฮะยิ่งก่อสร้างมาใหม่ใหญ่โตอลังการน่ามาเที่ยวพักผ่อนกางเต็นท์มากครับแนะนำเลยครับที่ไร่ภูนับดาวนะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งแล้วก็ Facebook Fanpage ช่องคนตื่นเต็นท์แคมปิ้งไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะเดินทางไปกางเต็นท์กันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
Ooh, it makes me wonder.